ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยว มาขี่รถเล่นกันดีกว่า ทีแรกว่าจะลอง test quick quick shifter ซะหน่อยนะ แต่ว่าทีนี้ มีปัญหานิดหน่อย ก็เลย ไหนๆก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะ ขี่กลายเป็นทำกลายว่าขี่รถเล่นแล้วกัน นะ จะได้ไม่เสียเที่ยวครับ เพราะว่ามันเสี้ยนไปแล้วไง อารมณ์เรามันไปแล้วไง หยุดไม่ได้แล้ว แหมเมื่อกี้กำลังแบบว่า ตืดตืดตืด สองเกียร์เลย ขาด เผลอมือกระแทกแรงก็หน่อยเกียร์กระแทกแรงเกินก็เลยขาด ก็ ออกจากบ้านมานิดเดียวฮะใกล้ๆบ้านนี่เนี่ย ซ่อมอยู่หน้าบ้านเลยนะ
ห้องเห็นห้องยิงซ้ายน่าจะรู้
ฮะ
เห็นห้องยิงซ้ายน่าจะรู้
เดี๋ยวต้องโมใหม่เพราะว่าที่เขาทำมาให้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมไงแต่ว่า อ่าระบบระบบดึงกับดันไม่เหมือนกันระบบมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็คือแบบ มันจะแบบ ดันไหมดันใช่เอ้ย ดึง ดึงพอดึงใช่ไหมพอดึงแล้วแบบ เกลียวของเขาอ่ะมันก็จะ ดัน ดันใช่ไหมดันเกลียวก็อยู่ท่านี้แต่ของผมเกียร์ผมเนี่ยมันดึง มันดึงใช่ไหมครับแล้วแบบเกลียวอ่ะมันถูกกระแทกออกกระแทกออกจนมันหวานเพราะว่าวัสดุเป็นอลูมิเนียมไงเดี๋ยวทำใหม่เป็นสแตนเลสดีกว่า มันจะได้แบบว่าแข็ง เดี๋ยวโมใหม่เดี๋ยวโมใหม่โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เล่นอันนี้ไปก่อนเกียร์ธรรมดา มันเหมือนกันอยู่ที่คนขับนะ กันแล้ว นะ ก็เมื่อกี้ออกมาจากบ้านได้หน่อยนึงไงแล้วแบบสตาร์ท ตืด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 มาได้หน่อยหนึ่งแล้วร้อนอ่ะคึกจัดร้อนแล้วก็ลงน้ำนะ ไปเดี๋ยวฝนตก ฮะ ฮะ ออกเลย โอ้ยแจ่มจัดเลยร้านเนี้ย
ท้องฟ้ากำลังสวยเลย
ฮะ
ท้องฟ้ากำลังสวยเลยในกล้อง
เออ โอ้ดิฟยากนะเนี่ยเพราะว่า ทวงกลับแทบไม่ทัน
ล้อมเรียบเลย บ่อน้ำด้วยนะ
ทางดินนะเบรกดีนะทางดินเบรกอยู่นะถนนน่ะเบรกมาเขาอยู่เพราะทางมันเล็ก
แล้วหน้า แล้วหน้าแล้วหน้าเบรกดีกว่าล้อหลังอีก
เออ
รถขี่ได้เราไม่ขี่อ่ะ
โคตรมันเลยฮะ เฮ้ย มีความรู้สึกว่าเหมือนคลัตช์จะลื่นนิดนึงนะ เริ่มสับเกียร์ได้แบบไม่ตึกตึกตึกแล้ว ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ โอเค คลิปนี้มากันเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะ ล้อลุย อ่า ล้อลุย โช้ค quick shifter ไอ้สามอย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่เรียงลำดับก่อนว่าอันไหนจะมาก่อนกันนะ ติดตามไว้ครับ มาแน่นอน ไปครับ